อ่ะมาที่เรื่องนี้บ้างดีกว่าเมื่อวานเห็นข่าวแล้วอุ้ย
ตกใจใช่ไหมฮะ
ตกใจ ว่าอุ้ยอะไรทำไมอยู่ๆโผล่โพล่งขึ้นมาเลย
อืม ใช่ฮะสำหรับพี่บุ๋มปนัดดานะที่ล่าสุดก็เหมือนจะมีข่าวว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง หลังจากที่มีหนุ่มรู้ใจคนใหม่เนี่ยแหละฮะที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์เพาะกายระดับโลกเลยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ยังเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติอีกด้วย ชื่อว่าคุณก๊อตอาทิตย์ คุณก๊อตอาทิตย์นะฮะ
อ่า
อยากจะให้เห็นหน้าคุณก๊อตอาทิตย์นิดนึง นี่
อ่า
คนคนนี้แหละฮะ
คุณก๊อตอาทิตย์นะฮะวัยสี่สิบแปดปีนะฮะ
ซึ่งก็กลายเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยแหละฮะเพราะฝ่ายชายเขาตามไปดูแล แล้วก็ไปให้กำลังใจพี่บุ๋มนะฮะคือตอนนั้นพี่บุ๋มก็ไปจัดรายการที่ช่องเก้าไงแล้วคือนักข่าวก็สังเกตเห็นว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครมาดูแลมาส่งมารับมาส่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่บุ๋มก็เผยนะฮะว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยแหละกับหนุ่มก๊อตเนี่ยแหละเกิดจากว่าลูกสาวน้องอันดามันเนี่ยแหละฮะอยากเรียนยิงปืน ตัวเองก็เลยไปปรึกษากับคุณก๊อตเนี่ยแหละฮะซึ่งก็คือรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะพอได้คุยกันก็เลยพัฒนาความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ
คือตอนสมัยย้อนไปปี สองพันสิบหก เนี่ยพี่ก๊อตเขาไปแข่งแล้วได้แข่งเพาะกายแล้วก็ได้เหรียญกลับมาก็เลยมาออกรายการที่พี่บุ๋มเป็นพิธีกร
อืม อื
แล้วก็ได้รู้จักกันในวันนั้นแล้วเขาก็คุยเขาบอกว่าคุยเป็นเพื่อนกันมา
ม อือฮึ อืม
นะฮะอ่ะอ่ะต่อสิ
ไม่ก็นึกว่ามีข้อมูลอะไรอยากจะเล่า
อ๋อไม่ไม่เราไม่ไม่มี
อ่ะฮะ ส่วนตัวเองนะฮะ ก็คืออย่างที่บอกก็คือไปเป็นแขกรับเชิญในการที่พี่บุ๋มเนี่ยแหละฮะเขาก็บอกว่าเขาพูดถึงพี่บุ๋มนะในโมเมนต์ที่บอกว่าหลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าจริงๆอ่ะเขามีความขี้อ้อนเป็นกันเองนะฮะจึงทำให้เคมีใกล้กัน และส่วนใหญ่ก็จะคุยกันเรื่องงานนะฮะส่วนในอนาคตจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่านี้ไหมก็บอกว่าค่อยว่ากันอีกที แต่สำหรับตอนนี้บุ๋มก็คือคนพิเศษของเขาเขาก็พูดเหมือนกันเขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกันนะฮะ
ใช
แต่ป่รากฏว่าหลังจากที่มีข่าวนะฮะว่าพี่บุ๋มเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ปุ๊บเนี่ยแหละฮะก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นทันที เพราะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยฮะเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ทั้งบอก คือวิพากษ์วิจารณ์ได้แบบเออได้ชาวเน็ตนี่ถือว่าเลิศมากนะฮะบางคนก็บอกว่านี่เลย คนที่เท่าไหร่แล้วเผาๆบ้างก็ดีนะ อะไรอย่างนี้
อืม
ด้วยความอันนี้เรียกว่าเป็นห่วงไหม
เป็นห่วง
จริงเหรอฮะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยฮะพี่บุ๋มเขาก็ได้แคปแล้วก็นำมาโพสต์นะฮะพร้อมเขียนข้อความสั้นๆ บอกว่าขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะคะ อะไรอย่างนี้ อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าพี่บุ๋มแคปเนี่ยคือจะแค่โพสต์เฉยๆหรือว่าจะดำเนินคดีหรือเปล่านะครับเพราะมีอีกหลายข้อความเหมือนกันที่พี่บุ๋มโพสต์มานะฮะ
อืมนะฮะ
อืม
ชาวเน็ตก็ไม่ไม่ไม่เข็ด
อืม
ยังใช้ถ้อยคำแบบว่าไปแบบว่า
อาทิอาทิอะไรบ้าง
อืมมันดูแบบเอาจริงนะ จุกแน่ได้ทั้งคืนแต่บุ๋มก็น่าจะได้แหละอืมฉันว่าเขาได้แน่คนที่โพสเนี่ยถ้าฟ้องขึ้นมาได้แน่หมิ่นประมาทเนี่ย
เนี่ยถึงไปว่าเขาด้วยนะเขาว่าคนกล้ามใหญ่อันนั้นน่าจะน้อยแม่นบออีหลีแม่นอีหลีบอครับอะไรอย่างนี้
เออ
วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงขนาดนั้น
ระวังเข้าข่ายหมิ่นประมาทนะฮะ
บอกว่าคนนี้คุณอะไรเนี่ยสงสารลูกเธอนะเห็น เห็นแต่ว่าแม่อยากอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ
เอออันเนี้ย
ทั้งแน่นทั้งจุกกล้ามใหญ่อย่าให้แพ้โอ้โห
แรงนะชาวเน็ตเนี่ยแรง
อ่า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 
ถ้าแบบว่าพี่บุ๋มจะเอาจริงขึ้นมาเนี่ยเป็นหมิ่นประมาทมันทำได้นะ
อืม
มันพลิกนิดเดียวเองนะไม่เห็นตัวอย่างเหรอ ฟ้องกันเยอะแยะมากมายสมัยนี้อืม
นั่นสินั่นสิแต่คือจะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ด่าไงแต่คำพูดมันไปในการส่อหมิ่นประมาท
อืม
เออนะฮะก็ระวังกันด้วย ก็สุดท้ายจะยังไงเขาจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าสุดท้ายแล้วก็ต้องรอติดตามเพราะพี่บุ๋มก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนกันเขาแค่บอกว่าก็เป็นเพื่อนอ่าฝ่ายชายก็พูดเป็นคนพิเศษก็เป็นเพื่อนกันเขาเคยให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำว่าเนี่ยเขาเพิ่งมีลูกเหมือนกันก็เลยคุยกันเออคลิกกันรู้เรื่องเออนั่นแหละเพราะพี่บุ๋มให้สัมภาษณ์ไว้
เป็นคนพิเศ ษ อ๋อ อ่าฮะ แต่กล้ามแน่นมาก แต่กล้ามแน่นมาก
นะฮะอันนี้ฉันว่านะอันเนี้ยอาจจะไม่มีอะไรหรือเปล่า
อืม
เออเพราะว่า
อันนี้ไม่ทราบไม่รู้เรื่องจริง
เพราะว่าอ่าจะพูดว่าอะไรดีอะ อ่า
ทำไม
เดี๋ยวดิกำลังคิดคำอยู่เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันเฉยๆไง
อ๋อเหรอแล้วทำไมต้องตามไปรับไปส่ง
ฮะ
ทำไมต้องตามไปดูแลถึงที่
อาจจะเป็นวันเดียวที่เขาไปเขาบอกเขาไปเอาของก็เคยไปรออยู่สิบนาที
อันนี้เขาบอกใช่ไหม
เอออาจจะเป็นวันเดียววันนั้นก็ได้แล้วก็เลยกลายเป็นข่าวขึ้นมาแต่ก่อนหน้านี้เขาก็ไปกินข้าวกินอะไรกันนะ
อ๋อ
เออ
อันนี้คือรู้จักกับคุณก๊อตเหรอ
ฉันไม่รู้จัก
อ๋อแล้วทำไมรู้ข้อมูลอ่ะ
อืม นั่นแหละแต่ว่าเขาก็บอกว่าเจอกันเขาก็เจอกันครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบเฮ้ยเราไปเราไปมัดมือชกพวกพี่เขาหรือเปล่า
อ๋ออาจจะไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะคุณก๊อ้ตอาทิตย์นะฮะอย่างที่บอก
โอ นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยรอติดตามนะฮะอย่างพี่บุ๋มเดี๋ยวก็คงได้ออกมาชี้แจงออกมาได้อธิบายความสัมพันธ์ว่ายังไงกันแน่จะเป็นแฟนคนใหม่หรือเปล่า
คงได้ชี้แจงกันนะฮะ ไม่แกสังเกตสิก็ที่เขาไปว่าว่ากันพี่บุ๋มว่าขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะอันนั้นหมายความว่าพี่บุ๋มก็น่าจะแบบคิดอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ไม่ได้พูดออกมาไง
อย่างงี้ อืม อืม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 
อืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปติดตามกัน